นิทานเรื่องหนึ่งนิทานเรื่องตาตีนเดี๋ยวจะเล่าให้โยมฟังนิดหนึ่ง แต่เล่าเป็นบทกลอนโยมนะให้ฟังเพลินๆนะและโยมเอาไปคิดด้วย ตีนกับตาอยู่กันมาแสนผาสุกเปรียบเทียบศิษยานุศิษย์ของพวกเราที่ เป็นสุวัจโจในหลวงพ่อเป็นผู้ว่าง่าย เป็นผู้ว่าง่าย ตีนกับตาอยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนา มาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนมีคุณแก่ตาเสียจริงๆตีนช่วยพาตาไปที่ต่างๆตาจึงได้ชมนางสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นดวงตาจงประวิง ว่าตีนเป็นสิ่ง ควรบูชา ก็จริงนะโยมตาเนี่ยถ้าตีนไม่พาก็ไม่ได้ดูอะไรหรอกแต่ที่ได้ดูโน่นดูนี่นั่นก็เพราะตีนพาไป ตาได้ฟังตีนคุยโมก็หมั่นไส้ จึงร้อง บอกออกไปด้วยโทสา ว่าที่ตีนไปได้ ว่าที่ตีนไปได้ ว่าที่ตีนไปได้ก็เพราะตา ดูมัคคาเศษแก้วน้ำไม่ทำตีน เพราะฉะนั้น ตีนไม่ควรจะมาดูหมิ่น สรุปแล้วตามีค่าสูงกว่าตีน ทั่วธานินตีนไปได้ก็เพราะตาก็จริงอีกใช่ไหมโยม ตีนได้ฟังให้ข้างแค้นแสนจะโกรธเมื่อตาตอบกลับมาตีนชักโมโหนะ ตีนได้ฟังให้ข้างแค้นแสนกระโดดแสนจะโกรธ วิ่งกระโดดโลดไปใต้หน้าผา เพราะอวดดีคุยเบ่งเก่งกว่าตา ดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลย ตาเห็นตีนทำเก่งเร่งกระโดด ก็พิโรธแกล้งระงับหลับตาเฉย ตีนพาตาถลาล้มทั้งก้มเงย ตกและเหวยหน้าผาตายห่าทั้งตาตีนนะโยม นี่กัน เราทุกคนเก่งไม่เหมือนกันโยม นะเหมือนเหมือนฝานมีดพร้าจอบ มีความถนัดที่ไม่เหมือนกันใช้งานไม่เหมือนกันเวลาโค่นไม้น่ะก็ต้องให้ฝานจอบก็อย่าไป ควรนะก็ปล่อยให้ศาลก็ทำหน้าที่แต่มองเห็นสัจธรรมถามก่อนเขาให้เวลาเท่าไหร่โฆษก สามสิบห้านี่ปาก็ไปจะยี่สิบแล้วมั้ง โยม ว่าเมื่อก่อน หลวงพ่อเลี่ยม ท่านก็เป็นเช่นเรายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด แต่ตอนนี้ท่านทำอะไรไม่ได้นี่คือความจริง อวสังมายามาริตพังอันเราก็คือตายเป็นแท้โยมไปงานศพแต่ละงานถามว่าโยมได้อะไรบ้างล่ะ ก็ให้ได้ธรรมะจากผี ของดีจากพระ ของดีจากพระก็คือธรรมะโยม เพราะฉะนั้นขอชื่นชมโยม ใน สุวัจโจของ หลวงพ่อเนี่ยม คงไม่ได้สี่สิบนาทีแล้วเสียงเริ่มแห้งแล้วโยมช่วงนี้ ไปไม่กลับคืออะไรก็คือเวลา ผ่านมากี่หาฝนแล้วโยม จะคืนไปสิบสี่อีกครั้งก็คงไม่ได้ ก็บอกว่า อันเงินทองหล่นหายย้อนไปหายังมีท่าหวังรบหวังพบประสบสม แต่วันวันคืนผ่านไปไม่ปรารมจะนิยมย้อนหลังอย่าหวังเลยคุณติดอยู่ในความสะดวกความสบาย รูปรสกลิ่นเสียง ติดในรูปสวยๆรสอร่อยเสียงเพราะๆสัมผัสนุ่มๆคือใครโยมคืออะไรคำว่าฟื้นก็คือผู้ที่จากพวกเราไปในที่นี้ก็คือ หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระครูจารุวรรณวิสุทธิ์ รู้สึกว่าจะเป็นธรรมยุทธ์ ท่านเล่าว่าสมัยก่อนเล่านิทานเรื่องนะ เดี๋ยว ท่านเล่าว่า สมัยก่อนเนี่ยคำว่าฟื้นไม่มีโยมสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่ท่านบวชท่านก็ทำงาน เป็นพนักงานอยู่ในบริษัท เป็นหัวหน้าแผนกแผนกหนึ่งเกเรที่สุด มีอยู่คนหนึ่งเกเรอยู่ที่สุด พอวันหยุดแล้วมันกินเหล้าเมาทะเลาะมีเรื่องทุกครั้งทุกคราจะต้องสร้างเรื่องปวดหัวให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ตอนที่ท่านยังไม่บวชท่านก็ไปจัดการอีก ทาแป้งให้ให้ศพโยมจาก อย่ากระหนี่แป้งทาให้หน้าขาวก็บอกว่าหน้าขาวใจใสนะได้ไปสวรรค์ นะหน้าขาวใจใสได้ไปสวรรค์แต่ถ้าหน้าดำใจมืดเนี่ย ไปทุคติ เพ ทุกขติปฏิกังขาถ้าจิตเศร้าหมองเนี่ยทุกขติหวังได้เลย จิตเตอสังกิริเถ สุขติปฏิกังขา แต่ถ้าจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็หวังได้ว่าเขาให้หน้าขาวไว้ก่อนนะดูดิผีไทยที่ตายเนี่ยที่ตาย ที่เขาทำศพน่ะหน้าจะขาวอยู่มาหลอกใครกันหน้าขาว ถามว่าใครทำเป็นบ้างตาชุ่มบอกว่าผมเคยทำครับ ก็ให้ตังไปซื้อกระดานตัดซื้อตาปูเอาค้อนเอาอะไรมาเรียบร้อย เอาผ้ายางมาเพื่อที่จะปิดและใส่น้ำแข็งตายแล้วอยากให้ไปที่ชอบอาตมาบอกว่าไม่ต้องไปที่ชอบก็ได้แล้วแต่บุญที่ทำกรรมที่แต่งแต่ตอนเป็นๆเนี่ยให้ไปที่ชอบบ้าง นะแม่บ้านนะตอนเป็นๆให้ไปที่ชอบบ้าง